ก็สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ หมูภูมินนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ พามาดูวิธีสกรีนเสื้อแคมปิ้งนะครับ เป็นเสื้อลายแคมปิ้งแบบ DTG นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าก็จะทำให้ดูเลยตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ test สีเครื่องนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ฉีดน้ำยาเลยนะครับ ไปจนถึง การจบเลยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะ ปูเสื้อเปล่าก่อนนะครับ ปูเสื้อเปล่าก็คือเป็นเสื้อที่ test นะครับ พอดีเมื่อกี้ผม clean หัวหมึกไปแล้ว แล้วก็มา test สีดูว่า เวลาเราปริ้นจริงๆ สีจะตรงไหมนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ไฟล์งานที่เราจะ test นะครับ ไฟล์งานที่เราจะ test แล้วเราก็ กด print test เลยนะครับ ก็พอเรากดสั่งปริ้นแล้วนะครับ เราก็จะมากดปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ เพื่อให้ถาดเลื่อน เพื่อให้ถาด แผ่นรองเสื้อนี้เลื่อนเข้าไปข้างในนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มนี้นะครับ ที่ไฟแดงๆขึ้นนะครับ เครื่องก็จะเริ่มปริ้นนะครับ อันนี้ลายเล็กนิดเดียวนะครับ เพราะว่า เรา print test เฉยๆจะได้ไม่ต้องเปลืองสีเยอะนะครับ เพราะว่าสีเราก็ใกล้หมดแล้ว โอเค ออกมาแล้วนะครับ สีก็ถือว่า โอเคนะครับ สีก็ถือว่าโอเค จากนั้นผมก็จะเอาเสื้อตัวนี้ออกนะครับ เอาเสื้อตัวนี้ออก แล้วก็ จะเอาเสื้อจริงมาใส่นะครับ แต่ก่อนจะเอาเสื้อจริงมาใส่เราต้องไป รีดน้ำยาใส่ก่อนนะครับ งั้นเราก็ไปรีดน้ำยาเลยนะครับผม เราก็จะมา ฉีดน้ำยาใส่เสื้อนะครับ เป็นน้ำยา Pre-Treatment นะครับ เพื่อให้สี ที่จะปริ้นลงเสื้อเกาะ ติดเสื้อแน่นมากขึ้นจะได้ไม่หลุดนะครับ แล้วก็จะทำให้สีสดนะครับ ก็ฉีดลงไปบริเวณที่เราจะสกรีนนะครับ จากนั้นก็ เอามาใส่แผ่น เครื่องรีดร้อนนะครับ เพื่อรีดให้เสื้อแห้งนะครับ นี่ผมทำมือเดียวนะครับมันมืออีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ก็เลย ติดติดขัดขัดหน่อย โอเค จากนั้นนะครับก็รีดด้วยอุณหภูมิ ผมรีดด้วยอุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียสนะครับกับอีก 40 วินะครับ กดทับลงไปเลย ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะรีดด้านชายเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเผื่อ บางทีเผื่อลายเราใหญ่นะครับเผื่อมันมาชนตรงนี้นะเมื่อกี้เรารีดแค่ตรงนี้นะครับ จะรีดให้เสื้อมันเรียบๆด้วย จะเห็นได้ว่านะครับ ที่เราฉีดน้ำยาเข้าไปแล้วเรารีดไปเมื่อกี้นะครับผ้าก็จะดูมีแบบ เหมือนมีอะไรมาเคลือบอยู่นะครับบนเนื้อผ้านะครับ แต่ก็จะไม่มีผลอะไรกับที่ตอนที่เราใส่นะครับก็จะเป็นเหมือน เราใส่เสื้อปกติ โอเคตอนนี้พอนะครับ จากนั้นเราก็เอาเสื้อเข้ามาปูบนเครื่องนี้ได้เลยนะครับ
เต็มเลย
นี่นะ เอาสอดเข้าไปในเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอสอดเสื้อก่อนนะครับ โอเคผมก็ปูเสื้อแล้วนะครับก็วางเสื้อเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับจากนั้นก็มากดสั่งปริ้นงานที่หน้าคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับอันนี้ก็คือขนาดที่เราจะปริ้นนะครับ ก็ปรับขนาดที่เราจะปริ้นแล้วก็ มาคลิกปริ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้เลย แล้วก็รอ โหลดนะครับรอโหลดจน เสร็จนะครับนี่ พอโหลดเสร็จนะครับก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ รอไฟแดงๆขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ ขึ้นแล้วนะครับเราก็กดปุ่มแดงเพื่อให้ถาดนี้เลื่อนเข้าไปนะครับ ก็จะเลื่อนเข้าไปเองอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนะครับก็กดปุ่มที่มีไฟสีแดงๆตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะเริ่มปริ้น อันนี้ผม ตั้งปริ้นไว้ไม่ให้เข้มมากนะครับ เพราะว่าผมจะทำปริ้น2รอบ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าปริ้นเครื่องปริ้นยังไง สีที่ปริ้นยังไม่แห้งนะครับ เราต้องเอาไปรีด บนเครื่องรีดร้อนเมื่อกี้นี้ก่อนนะครับ ก็จะปริ้นลงเสื้อแบบนี้เลยนะครับ จะไม่ต้องใช้บล็อกสกรีนนะครับ ปริ้นเสร็จถาดนี้ก็จะเลื่อนออกมาเรื่อยๆเองนะครับ อัตโนมัติเป็นระบบอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณปริ้นเวลาประมาณ1 ถึง 2 นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับแบบขึ้นอยู่กับสีที่เราปริ้นด้วยนะครับ ว่าขนาดใหญ่ขนาดเล็กแค่ไหน จะเห็นได้ว่าที่เราปริ้นรอบแรกไปนะครับ สีก็ยังไม่เข้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปริ้นรอบสองนะครับทำไมผมถึงปริ้นทำไมผมจะเลือก ทำไมผมเลือกปริ้นสองรอบนะครับ เพราะว่า เราปริ้นรอบแรกอะครับ มันยังด้วยความที่เป็นผ้าคัตตอนครับ มัน ยังมีขนผ้าขึ้นมาอยู่บนชิ้นงานนะครับ ขนผ้าขาวๆผมก็เลยเลือกที่จะปริ้นรอบสองเพื่อจะให้สีที่เราปริ้นรอบสองไปกบขนผ้าตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ ลายของเราที่เราทำนะครับ ดูเนียนนะครับ ดูเนียนขึ้นแล้วครับ แล้วก็ สีจะดู สดแล้วก็ดูเข้มขึ้นนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเค นี่ก็คือ รอบที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบแนววินเทจวินเทจก็จะปริ้นรอบเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะปริ้น สั่งปริ้นอีก หนึ่งรอบนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วก็กดปุ่มแดงนี้เข้าไปนะครับ รอบที่สองสีก็จะเข้มขึ้นแล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ครับ เมื่อกี้ ตอนปริ้นรอบแรกนะครับ ก็จะมีแบบขนผ้าขาวๆขึ้นมานะครับ ด้วยความที่เป็นผ้าคัตตอน เขาจะมีขนของผ้าของเส้นด้าย ของผ้าฝ้ายอยู่แล้วนะครับ เราก็จะปริ้นรอบสอง ก็จะเห็นได้ชัดว่า จะไม่มีแล้วนะครับ สีจะสดแล้วก็ดูเข้ม กว่ารอบแรกเมื่อกี้นะครับ ทำแบบนี้อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะได้งานที่คุณภาพมากขึ้นนะครับ จะได้งานที่สวยขึ้นนะครับ หากบางคนมีคำถามว่าถ้าทำแบบนี้เวลาซักสีจะหลุดจะลอกไหมนะครับ ไม่หลุดไม่ลอกนะครับ เพราะว่าสีจะซึม เกาะเข้ากับเนื้อผ้าเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นคอเสื้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอามาเข้าเครื่องรีดร้อนนะครับ เครื่องเดียวกับที่เรารีด ผ้าก่อนที่จะสกรีนเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมก็จะยกไปเครื่องรีดร้อนเลยนะครับผม โอเค ก็จะอยู่บน เครื่องรีดแล้วนะครับ นี่จะเป็นเครื่องแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็อุณหภูมิที่ผมใช้รีดนะครับ จะใช้ 170 องศาเซลเซียสกับอีก 40 วินะครับ รีดเพื่อให้สีมันแห้งนะครับ ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ เพราะว่าสีมันยังไม่แห้ง เวลาเรายกมาเราต้องระมัดระวังไม่ให้ชิ้นงานของเราไปโดนกับอะไรนะครับ ไม่งั้นสีจะเลอะนะครับ ก็กดลงไปเลยนะครับ รอ 40 วินะครับ นี่ก็จะจับได้แล้วนะครับ ก็จะแห้งแล้ว สำหรับใครที่ไม่ชัวร์นะครับ กลัวสีแบบยังไม่แห้งหรือว่ากลัวสีมันหลุดนะครับ ก็รีดลงอีกรอบนึงสัก 20 วิก็ได้ครับ เห็นไหม แต่ว่ารีดนานไม่ได้นะครับ หรือว่าใช้อุณหภูมิ สูงกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นผ้าคัตตอนโดนความร้อนสูงๆครับ ผ้าอาจจะเหลืองได้นะครับ เอาละ เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำเสื้อ DTG นะครับ 1 ตัวนะครับ ก็ กระบวนการก็จะอยู่ประมาณนี้นะ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทำเสื้อแบบ DTG นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ ฝากรบกวนนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามช่องนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ <laughs> ขอบคุณครับ บ๊ายบาย